ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ครั้งแรกของเทศกาลเสื้อเกราะธรรมชาติ ใช่แล้วตั้งแต่หอยทากยันจระเข้สัตว์ทุกชนิดจะโชว์เกราะป้องกันที่ธรรมชาติประคบประหงมดูแลผ่านการวิวัฒนาการมานับพันปีผมอยากรู้จังว่ากล่องหลังม่านที่ดูเหมือนมาจากอนาคตนั้นมีอะไรอยู่แต่อีกไม่นานเราก็จะได้รู้กัน สัตว์ตัวแรกที่จะขึ้นมาบนเวทีก็คือหอยเป๋าฮื้อถ้าจะมีสัตว์ชนิดไหนที่แทบจะไม่กลัวอะไรเลยก็คือมันนั่นแหละเจ้าหอยสงบเสงี่ยมนี้โตในเปลือกที่รองรับความเสียหายได้โดยไม่ส่งผลต่อความสะดวกสบายของสัตว์ตัวนิ่มๆด้านในเลยเจ้าหอยทากทะเลค่อยๆรวบรวมเกราะของมันจากก้อนแคลเซียมคาร์บอเนตที่หนาเท่าเส้นผมหรือเรียกง่ายๆว่าชอล์กนั่นเองโดยปกติแล้วชอล์กเป็นสิ่งบอบบางซึ่งคุณทำให้มันแตกได้ด้วยมือเปล่าโดยไม่ต้องพยายามเลยแต่หอยเป๋าฮื้อนั้นสร้างกำแพงหนาโดยโครงสร้างของมันทั้งมีน้ำหนักเบาและแข็งมากดูเหล่านักวิทยาศาสตร์ตาเป็นประกายที่นั่งอยู่แถวแรกนั้นสิพวกเขาตั้งตารอที่จะได้พบกับหอยเป๋าฮื้อหลังจบโชว์นี้และเรียนรู้เกี่ยวกับเปลือกของมันเพื่อนำมาสร้างชุดเกราะชนิดใหม่ให้มนุษย์หรือพวกเขาอาจกำลังคิดถึงมื้อเที่ยงอยู่ก็ได้ ผู้เข้าร่วมตัวต่อไปเป็นสัตว์ท้องถิ่นในแม่น้ำอเมซอนปลาอาราไพมาซึ่งอาจเป็นปลาที่แข็งแรงที่สุดในโลกมันหายใจและอาศัยอยู่เหนือน้ำได้ทั้งวันนั่นทำให้มันได้อยู่ในรายการนี้ด้วยและเติบโตได้ยาวพอๆกับส่วนสูงโดยเฉลี่ยของคนสองคนแต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือเกราะธรรมชาติของมันนั่นเองเกล็ดของปลาอาราไพมาปกป้องมันจากปิรันย่าที่อยู่ในแม่น้ำเดียวกันแม้พวกมันจะมีขนาดเล็กแต่มีฟันที่คมมากและมีแรงกัดมหาศาลเกล็ดอาราไพมามีส่วนชั้นนอกที่แข็งแรงและชั้นภายในที่มุ่มและบางซึ่งทำให้เกราะสามารถงอและเปลี่ยนรูปร่างได้แต่ไม่มีวันหัก สัตว์ที่แข็งแรงที่สุดอันดับ 3 ในเชิงของจำนวนคือด้วงเหล็กชื่อนี้เหมาะกับมันมากเพราะกระดองของมันแข็งถึงขนาดรองรับน้ำหนักของมนุษย์ผู้ใหญ่ได้สัตว์ชนิดนี้ได้คุยโวไว้ว่าเคยโดนรถเหยียบแต่ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยมาเล่าให้ฟังได้แต่บางครั้งกระดองของมันก็เป็นเรื่องตลกสุดโหดร้าย กับตัวมันเองได้เมื่อมีแรงกดมากพอตัวกระดองจะทำให้อวัยวะภายในของแมลงนั้นแบนแต่ยังคงรูปภายนอกไว้สำหรับผมมันฟังดูเหมือนโดนขยี้เลยผู้เชี่ยวชาญและนักสะสมแมลงกล่าวว่าพวกเขาต้องใช้ค้อนในการตอกเข็มเข้าไปในกระดองซึ่งบางครั้งเข็มถึงกับงอเลย เมื่อคุณคิดถึงชุดเกราะของหอยทากคุณก็คงนึกถึงเปลือกของมันแต่ลองดูผู้ท้าชิงตัวต่อไปสิและคุณจะเข้าใจว่าเปลือกเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นหอยทะเลเกราะเหล็กอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวมหาสมุทรใกล้ปล่องน้ำร้อนที่พื้นทะเลพวกมันมีเปลือกหุ้มแต่ก็ยังได้รับการปกป้องจากด้านล่างโดยเกล็ดที่ทำจากไอรอนซัลไฟด์ และระหว่างสิ่งที่เรียกว่าหมวกกันน็อกและเกล็ดที่เป็นเหล็กคุณจะเจอสัตว์ตัวลื่นๆที่ดูเหมือนอัศวินใส่ชุดเกราะเต็มยศและเพื่อแลกกับสิ่งนี้หอยทากชนิดนี้ไม่จำเป็นต้องกินมันได้รับสารอาหารทั้งหมดจากแบคทีเรียที่อาศัยอยู่บนตัวและด้านในร่างกายของมันอร่อยจัง ต่อมาก็เป็นสัตว์ที่เป็นสุดยอดแห่งชุดเกราะ มันคือตัวนิ่มนั่นเอง เกล็ดของมันคล้ายเกราะของตัวอาร์มาเดโลซ้อนกันเป็นชุดๆ โอ้ดูสิ มีตัวอะไรวิ่งขึ้นมาบนเวที มันคือสิงโต เอาล่ะ ใครปล่อยสิงโตขึ้นมาเนี่ย ปฏิกิริยาของตัวนิ่มเร็วดั่งสายฟ้า มันม้วนตัวเป็นลูกบอลและนอนนิ่งๆ เจ้าแมวยักษ์กระโจนเข้าใส่ แต่ฟันของมันทะลุเข้าไปในเกราะไม่ได้ เจ้าหน้าที่ควบคุมเวทีนำสิงโตลงไปแล้ว ผู้เข้าร่วมของเราปลอดภัยแล้วล่ะ แต่นั่นเป็นการแสดงทักษะการเอาตัวรอดของตัวนิ่มได้เป็นอย่างดี แม้เกล็ดของมันทำมาจากเคราติน เหมือนเล็บและผมของมนุษย์ แต่มันก็ปกป้องสัตว์ชนิดนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ผู้แข่งขันตัวต่อไปถูกนำขึ้นมาบนเวทีในตู้ปลาขนาดใหญ่ นั่นคือหมึกกระดอง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับหมึกและหมึกยักษ์ ผมได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักในหมู่ผู้ชม ก็ไม่แปลกหรอก เพราะพวกเขามาเพื่อดูเกราะที่ดีที่สุดที่ธรรมชาติสร้างขึ้น แต่หมึกกระดองไม่มีเลย หรือพวกมันมีนะ ที่จริงแล้วเกราะของพวกมันอยู่ภายในตัว ซึ่งเรียกว่าลิ้นทะเล มันไม่ใช่กระดูก แต่เป็นเปลือกเซลล์ที่มีรูพรุน ซึ่งคอยปกป้องด้านในของหมึกกระดอง และทำให้มันควบคุมระดับความลึกในการว่ายน้ำได้ รูในเปลือกของมันปล่อยให้น้ำและแก๊สเข้าไป และเมื่อหมึกกระดองต้องการดำน้ำให้ลึกขึ้น มันจะปล่อยให้น้ำไหลเข้าไปในลิ้นทะเลมากขึ้น เพื่อไล่แก๊สที่อยู่ด้านในออกมา รูระบายน้ำเปิดขึ้นจากด้านใต้ของตู้ และหมึกกระดองก็รีบออกไป เพื่อหลีกทางให้ผู้ล่าจอมเจ้าเล่ห์ นั่นก็คือปลาปากจระเข้ เช่นเดียวกับปลาอาราไพมา มันสามารถโตขึ้นจนมีขนาดใหญ่ และตัวที่เอามาให้ดูก็ใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์เลยล่ะ ดูฟันพวกนั้นสิ ปลาจระเข้เป็นนักซุ่มโจมตี ที่รอซุ่มโจมตีเหยื่อโดยไม่ให้รู้ตัว แต่ปลาปากจระเข้ตัวนี้ถูกนำมาเพื่อโชว์เกล็ดที่น่าทึ่งของมัน ซึ่งไม่เหมือนปลาชนิดอื่นๆ เพราะมันทั้งหนาและถูกเคลือบไว้ เกล็ดเหล่านี้ช่วยปกป้องมันจากนักล่า และปลาปากจระเข้ยังสามารถต่อสู้ได้พักใหญ่ๆ ก่อนจะพ่ายแพ้ไป ปลาปากจระเข้เข้าไปในรูระบายด้วยเช่นกัน และมีบางอย่างขนาดใหญ่กำลังมาแทน โอ้ เสียงนั่น มันคือเสียงแผ่นกระดูกที่กำลังขูดกับผนังของท่อ ที่อยู่ด้านข้างของผู้เข้าร่วมตัวต่อไป มาพบกับปลาสเตอร์เจียนเบลูกาตัวใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์ มันอาจไม่ได้ถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดที่ดูเหมือนชุดเกราะ แต่แผ่นกระดูก5แถวที่ผมได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่ ซึ่งเรียกว่าสกูส ซึ่งจะป้องกันมันจากทุกอย่างที่โง่พอที่จะโจมตีปลาขนาดใหญ่ตัวนี้ ไม่ใช่นักล่าทุกตัวที่มีปากขนาดใหญ่พอ ที่จะกัดระหว่างแผ่นกระดูกเหล่านี้ได้ และแม้แต่นักล่าใต้น้ำที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ยังมีโอกาสฟันหัก ถ้าพยายามกัดเข้าไปในปลาสเตอร์เจียนตัวนี้ เมื่อปลายักษ์พาตัวเองกลับเข้าไปในท่ออะเสียงนี้อีกแล้ว ผมสงสัยว่าคุณสังเกตเห็นอย่างอื่นที่อยู่ในตู้ปลาด้วยหรือเปล่า ลองดูใกล้ๆสิ มันมีรูปร่างที่โดดเด่น และดูออกได้ง่ายๆเลยล่ะ ใช่แล้วมันคือหอยสังไง เหมือนกับเปลือกหอยที่คุณมีในบ้านซึ่งจะมีเสียงของทะเล เมื่อคุณเอามาแนบกับหู แต่อันที่เอามานี้มีตัวอยู่ด้านในนะ หอยสังคือหอยทากทะเล และเปลือกของมันไม่ใช่แค่สวยมาก แต่ยังแข็งแรงมากด้วย พวกมันสร้างเปลือกจากชอล์กและแอบอยู่ด้านในเมื่อมีอันตราย เหมือนกับหอยตัวอื่น ซึ่งก็ช่วยได้มาก เนื่องจากมีนักล่าอยู่ไม่มากที่มีฟันแข็งแรงพอที่จะกัดเข้าไปในชุดเกราะของมันได้ เฮ้ นักวิทยาศาสตร์อยู่ไม่สุขกันอีกแล้ว หอยแปดเกล็ดกำลังขึ้นมาบนเวทีผ่านทางรู หอยเจ้าเล่ห์ตัวนี้มีเปลือกที่ใช้ประโยชน์ได้รอบด้าน ไม่เหมือนกับสายพันธุ์อื่น ด้านบนเปลือกทำจากแผ่นแข็งๆที่เชื่อมต่อกันหลวมๆ และที่ด้านล่างมีสิ่งที่ล้อมรอบลำตัวของหอยแปดเกล็ด โครงสร้างนี้ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปบนพื้นที่ขรุขระ เช่นหินได้ ในขณะที่พร้อมจะหยุดและเตรียมตัวโจมตีได้ทันที เมื่อมีการปะทะกัน ตัวเปลือกและเกล็ดจะแข็งตัว เพื่อปกป้องตัวมันจากอันตราย กลุ่มนักวิทยาศาสตร์กำลังจดรายละเอียดอยู่ พวกเขาอยากสร้างเกราะป้องกันแบบนี้ให้กับมนุษย์เช่นเดียวกัน ในที่สุดตู้ปลาก็ถูกยกออกไป และผู้เข้าแข่งขันตัวต่อไปซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดกำลังคลานขึ้นมาบนเวที ผู้ชมเงียบกริบ มันคือจระเข้แม่น้ำไนล์ สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเองเพียงเล็กน้อย จากระยะเวลาหลายล้านปีก่อน และมันก็มีเกราะที่แข็งแรงเช่นเดียวกัน จริงๆ แล้วเกล็ดของสัตว์เลื้อยคลานเป็นกระดูกภายนอกที่ทำหน้าที่ป้องกัน จระเข้ตะครุบผู้ชมคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด มันทั้งมีเกราะหุ้มเต็มตัวและก้าวร้าวมาก ในขณะเดียวกันก็มีการนำชุดเกราะโบราณที่ทำจากหนังจระเข้ขึ้นมาบนเวที มันถูกทำขึ้นในศตวรรษที่ 3 และป้องกันของมีคมได้อย่างยอดเยี่ยม อุ้ย อย่าไปทำให้มันเครียดจะดีกว่านะ แต่เจ้าสัตว์ที่เต็มไปด้วยเกล็ดเริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว มันส่งเสียงขู่และงับ และก็ค่อยๆถอยกลับออกจากเวทีไป มีบางอย่างหนักๆกำลังดิ้นไปมาในกล่องที่เราสังเกตเห็นในตอนแรก สุดท้ายผนังด้านหนึ่งของกล่องก็ทนไม่ไหวและหลุดออกมา และสัตว์ที่เราเห็นกระทืบเวทีไปมา ก็คือแองคิโลซอรัส ไดโนเสาร์ที่มีข้อเท้าใหญ่และอุ้ยอ้าย พร้อมกะโหลกใหญ่และหนา รวมถึงเกราะที่ปกคลุมรอบตัวมัน แต่คุณลักษณะที่มีชื่อเสียงที่สุดของมัน คงเป็นหางกระบอง ที่เอาไว้ต่อสู้กับนักล่า แต่เมื่อมองจากอีกมุมหนึ่ง ชุดเกราะของแองคิโลซอรัสนั้น หนากว่าทุกอย่างที่เราเจอได้ในสัตว์ยุคปัจจุบัน และรับแรงโจมตีได้ค่อนข้างมาก ก่อนจะยอมแพ้ไป เป็นสัตว์ประหลาดที่งดงามอะไรเช่นนี้ และมีอะไรอยู่ที่ข้อเท้าด้วย เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส